สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาทำการแก้ไขงานนะครับก็คือกล้องมันไม่ติดจำนวนหนึ่งตัวนะครับอ่ะนี่ครับ ก็กล้องของลูกค้าจะมีทั้งหมดแปดตัวเนาะก็คือไม่ติดอยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็พี่เขาจะให้เพิ่มกล้องอีกหนึ่งตัว ก็คืองานมาใหม่กล้องเป็นเป็นของต้าหัวนะครับแล้วก็ตัวเครื่องบันทึกเป็นของต้าหัวเหมือนกันนะครับเป็นระบบอนาล็อกเนาะซึ่งเขาเดินสายเป็นแบบนี้ครับเป็นแบบบาลันเนาะนี่กล้องที่ผมสำรวจดูก็คือว่าเป็นกล้องสองล้านพิกเซลนะครับแบบบันทึกเสียงด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขกันนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรทำไมมันถึงไม่ติดนะครับ
ในการไล่ตรวจเช็คหาสาเหตุ ขั้นตอนแรกผมให้ทีมงานแกะตัวบล็อกถอดกล้องออกมาตรวจสอบ แล้วก็ทำการเช็คบาลันเบื้องต้นก่อนครับว่าบาลันเสียหรือเปล่า โดยวิธีการเช็คบาลันของผมเป็นแบบนี้ครับ
อันนี้ช่างก็ทำการ test บาลันนะครับว่ามันถึงหรือเปล่านะครับดูจากมิเตอร์นะครับ นี่ จิ้มเลย อ่าโอเคมา ก็คือบาลันตัวนี้ไม่เสียนะครับ เป็นการ test ง่ายๆนะครับโดยวัดผ่านตัวที่มันมีเสียงนะครับตัวฟังก์ชันโอห์มตัวนี้ แต่บาลันเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับบางทีมันอาจจะเป็นวงจรภายในก็ได้นะครับหรือว่าเป็นแค่ตัวต่อตรงออกมาเฉยๆอันนี้ผมก็ไม่ทราบเนาะ เดี๋ยว test อีกตัวหนึ่งนะครับเพราะมันมีคู่เดียว สัญญาณก็ถึงกันนะครับตัวนี้ โอเค อ่ะ test เบื้องต้นก็คือไม่เสียนะครับก็คือสัญญาณถึงกันเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนบาลันตัวใหม่เนาะ อ่าเผื่อว่ามันเป็นวงจรภายในอีกนะครับโอเคครับ ซึ่งตัวบาลันตัวใหม่ก็คือจะเป็นตัวตัวนี้นะครับเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับรองรับความละเอียดสองล้าน อ่ะเดี๋ยวไปจัดการเลย
หลังจากนั้นก็ใช้บาลันตัวใหม่ในการทดสอบ โดยการใช้สายแลนสั้นๆในการ test ครับ
อันนี้เราก็มาต่อสายสั้นๆดูนะครับ อ่าก็คือใช้สายแลนเส้นหนึ่งแล้วก็ต่อบาลัน อย่างละฝั่งนะครับ ก็คือสีเข้มผมจะกำหนดเป็นบวกนะครับสีไม่เข้มก็คือเป็นลบเนาะอ่าแล้วก็จะเสียบที่ปลายฝั่งของตัว ดี วี อาร์ นะครับ
แล้วก็ใช้อะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์เสียบที่ตัวกล้องต่อปลั๊กใกล้ๆดูครับ
อ่ะตัวนี้
สี่
มาวะ อ่ะเห็นไหมครับ เออแสดงว่าเป็นที่สายแลนวะ
เป็นสาย เนาะ
สายแน่นอนเลย
นี่คือวิธี test แบบเบื้องต้นเลยแต่
ครับ
ง่ายๆว่าสายดีบ่ดี
อ่า
ตอนนี้เดี๋ยวเอาบาลันตัวเก่าเปลี่ยนเป็นมัน
อ่าโอเค อันนี้คือผมใช้บาลันตัวใหม่เนาะในการ test เดี๋ยวเราลองใช้บาลันตัวเก่าตัวเดิมมันนะครับ ว่าบาลันมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ
เป็นที่สายจะขาดในบางใดเนาะ
เดี๋ยวให้พี่ช่างลองเสียบ ทดสอบดูอีกรอบหนึ่งนะครับ สังเกตที่จอครับ อ่านี่คือเสียบช่องหนึ่งเนาะนี่ครับ
แสดงว่า ทุกคนใส่ได้แบบ
ก็คือช่องหนึ่งใช้ได้นะครับนี่ครับเพื่อนๆนี่ สรุปก็คือเป็นที่สายมีปัญหานะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่เช็คหรือว่าอาจจะเปลี่ยนไปเลยนะครับเดี๋ยวจะได้บอกพี่ลูกค้าเขานะครับว่าตัวสายมีปัญหาโอเคครับเรารู้สาเหตุแล้ว
พอหาสาเหตุได้แล้วผมก็บอกพี่ลูกค้าว่าตัวสายมีปัญหาจำเป็นต้องเปลี่ยนสายใหม่ แต่พี่ลูกค้าก็ไม่อยากเดินท่อใหม่ครับเพราะว่าจุดกล้องที่เสียระยะทางค่อนข้างไกลเพราะเป็นตัวสุดท้ายก็คือมีเรื่องของงบประมาณด้วยเพื่อประหยัดงบให้ลูกค้าผมก็เลยช่วยพี่ลูกค้าไล่เช็คสายใหม่ กว่าจะหาปัญหาเจอสรุปก็คือสายแลนแตกบริเวณจุดต่อที่ตรงบล็อกครับซึ่งก็คือบริเวณตรงนี้เลยครับแต่ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูก็เลยเอาตัวอย่างจากจุดเครื่องบันทึกมาให้เพื่อนๆดูตรงนี้ครับอ่าสายมันสัมผัสกันที่ขั้วบวกกับขั้วลบทำให้สัญญาณภาพไม่มาสาเหตุที่สายแตกก็คือโดนความร้อนตลอดเวลาแล้วก็ใช้สายที่ไม่ได้คุณภาพนั่นเองครับเมื่อแก้ปัญหาเสร็จแล้วผมก็ได้ทำการติดตั้งกล้องตัวใหม่ โดยใช้สายใหม่แล้วก็สายที่ผมใช้ก็เป็นสายของยี่ห้อ Interlink ครับซึ่งเป็นสายมาตรฐานวงการกลุ่มช่างก็จะไว้ใจแบรนด์นี้ได้เลยครับ เมื่อติดตั้งกล้องเสร็จแล้วพี่ลูกค้าก็เลยซื้อเราเตอร์ซิมมาให้ผมเซตครับเพื่อดูกล้องผ่านมือถือผมก็ทำการเซตให้เรียบร้อยส่วนวิธีการเซตเราเตอร์ซิมผมได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านั้นแล้วเพื่อนๆก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยครับสรุปสาเหตุที่กล้องไม่มีภาพก็คือสายสัญญาณมันกรอบหรือว่าแตกขั้วบวกกับขั้วลบชนกันก็เลยทำให้ไม่มีภาพนั่นเองครับผม อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำจากผมนะครับแล้วก็เพื่อนๆช่างมือใหม่หรือว่ามือเก่าก็ตามบางครั้งเราประหยัดต้นทุนก็จริงเพื่อให้ได้กำไรเยอะๆแต่ผลเสียที่ตามมาก็มีผลต่อความเชื่อมั่นความเป็นช่างความเป็นมืออาชีพของเรานะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม